ทำอะไรลูก ฮะ จะเสกหินไง ฮะ หนูจะเสกหินเหรอ เสกหินไง หน้าเธอมีแต่ตุ่มอะลูก มามานี่มา มานี่มา มา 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 มาเธอ มาตีโค้งมา ตีโค้งมา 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 ตรงนู้นเลย ไปตรงนู้นเลย มาเฮ้ยมานี่มา มา มานี่มา มา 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 กัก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  มา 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 มานี่สิลูก อย่ากิน ห้ามกิน อืม นี่ไหนหินตะกี้ไปไหน อืม ห้ามกินนะครับ โอ้ย ปากมีแค่ปวก ปากเธอมีแต่ปวก อ่า เธอได้ของเล่นใหม่ เธอเอาหินไปขว้างเนี่ย ฮะ เนี่ยน้ำลายย้อยเธอคอมีแต่ผื่นนะลูก ทำอะไร เล่นอะไรครับ อืม มา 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 ตามพ่อมา หนูตามพ่อมา เอา ตามพ่อมาเดินหนี อ่า นวด นวดฝ่าเท้า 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 หนูเดินหิน หนูก็เดินได้นะครับเนี่ย ใช่ป่ะลูก หนูเดินหิน หนูก็เดินได้นะครับ เดี๋ยวเต้าเนอะเป็นแผลแน่เนอะ เฮ้ย เต้าไปหินเป็นแผลแน่เนอะ นี่เดินเท้าเปล่านะ เขาว่าให้เท้าโดนดินบ้างใช่ไหมครับ แต่อย่าเข้าปากนะลูก โอเค บ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย เอลิน เอลินคะ เอลินลูก ลูก บ๊ายบายก่อน บ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย บ๊ายบายเพื่อน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะก่อน ทุจ้า สวัสดีค่ะ เธออะไร เธอมองอะไร สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะก่อน เอาสวัสดีค่ะก่อน ไอ้หนังว้องดีดเนอะ สวัสดีจ้าก่อน จ้าก่อน เอาหนังว้องมาไม่จอย ไม่จอยหนังว้องมา สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะก่อน ก็หูกำขนาด สวัสดีค่ะก่อนเธอ จ้า ทุจ้าก่อน ก็เหมือนเนี้ยละ กำลังเพลินนะคะ หนูกำลังเพลิน เดินเหยียบดิน โอเค กลับบ้านไปแม่จอยกับหายแซบเนี่ย